Mark Well Mark Well นะครับผม ไปดูเฮียไปหาไปคุยกับเฮียดีกว่า พี เอ Center สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเที่ยวมาเที่ยว
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อน ทำตัวมันเจ้าของร้านเลยนะ
เออนั่งก่อน
วันนี้เป็นไงบ้าง
อืม ก็ เรื่อยๆนะ
เรื่อยๆเหรอ
อืม เรื่อยๆเฉย
มีหลายตัวนะมีมีมีตรงนู้นก็มีมิกด้วยใช่ไหม
ๆฮะอันนี้เป็น ที เอฟ สาม ยี่สิบสี่ Channel ตัวนั้นเป็น ที เอฟ ห้า อ่า สามสิบสอง
สามสิบสองอันนี้สามสองยี่สิบสี่
ครับ ครับ
อ๋อ
เป็นเป็นเป็นตระกูลซี
ส่วนมากเขาเอาไปเอาไปทำวงทำ
เอฟ พวกงานคอนเสิร์ตพวกงานอะไรอะไรพวกนี้นะ
มันเสียงดีจริงไหม
ก็ Yamaha นะฮะมันก็ เป็นผู้บุกเบิกอะพวกดิจิตอลอะก่อนเพื่อนนะ
อ่าฮะ ที่จริงไหมจริงไหมที่เขาบอกว่าอ่า เขา Yamaha เขาเขาทำมาใช่ไหมแล้วก็พวกที่อ่า
ฮะ
โอ อี เอ็ม ก็คือเหมือนก็ไปเลียนแบบมาจากต้นแบบของ Yamaha จริงไหมอันนี้ไม่จริงไหม
อันนี้ อันนี้มาพูดไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ก็ก็แล้วแต่นะแล้วแต่
ก็ก็อย่างอย่างตัวเนี้ย
ครับ
นะฮะผมใช้งานอยู่นะ
ใช้งานอยู่
อ่าตัวเนี้ย
ใช้มากี่กี่สิบปีแล้วเนี่ย
ก็ตัวเนี้ยมันเริ่มผลิตนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ
ครับ
นะ นะ
อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
อ่าหนึ่งเก้าเก้าสี่
ถึง
หนึ่งเก้าเก้าห้าเห็นป่ะยังใช้งานตามปกติ
หนึ่งเก้าเก้า โอ
แล้วแล้วปีเนี้ยมันเป็นสองพัน
้ ครับสองพันสิบ
อ่าสองพันยี่สิบเนี่ย
สองพันยี่สิบเออ
อ่าใช่ป่ะ
ครับ
บวกลบกันว่ากี่ปี
โอ้ เท่าไหร่ละ มัน
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือยุคแรกๆที่ดิจิตอลของ Yamaha โอวัน
ยุคแรกๆของดิจิตอล
นะ ใช่
ใช่ไหม อืมมันยังมีฟังก์ชันยัง
ก็ครบนะ
ทำ
ครบสลงสไลด์อะไรอะไรพวกนี้ใช้ได้
อืม
แต่เพียงเราไม่ค่อยได้ขยับ
พวกการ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 บำรุงรักษาล่ะ
ก็มันเป็นดิจิตอลก็ต้องบำรุงรักษาดีหน่อย
ต้องเขาเขาเรียกว่าอะไร
ปัญหาเรื่องความชื้นเรื่องอะไรอะไรพวกนี้อ่ามันก็ต้องมาดูแล
ต้องเปิดไหมต้องแบบว่าสมมุติว่า คือผมเคยเคยเคยถามมาคือบางทีก็ต้อง
จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้งานอะไรเงี้ย
อาทิตย์หนึ่งเปิดไหม
อ่า ก็ต้องเอาไฟให้มันกินหน่อยเพื่อหล่อเลี้ยงพวกค่าอ่าเพื่อมันจะไม่ให้มันแห้ง
อ๋อให้มันไปเลี้ยงซีพวกอะไรเงี้ย อ๋อเพื่อไม่ให้ไฟมันแห้งให้ตัวตัว
ก็คือต้อง หล่อเลี้ยงหน่อย
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ใช่ ทีนี้ถ้านานๆใช้ทีอะไรใช้ทีเนี่ยเขามันจะเกิดเขาเรียกว่าสนิมไฟฟ้ามันจะคอกแคกคอกแคกคอกแคกอะไรพวกเนี้ยอ่า
สนิมไฟฟ้าอ๋อ ประมาณนั้น
ต้องขยี้มั่งอะไรจะอะไรมั่ง
อื
มีสายสัญญาณมาเร่หัวนิวทิก
ม ครับ ได้ครับผมก็ คิดดูแล้วกันเนาะทีนี้มันตั้งแต่ปีหนึ่งเก้า เท่าไหร่
หนึ่งเก้าเก้าสี่
เก้าสี่อันนี้ปีสองพันยี่สิบแล้วกัน นี่พันยี่สิบ
ก็ยังใช้งานได้ตามปกติ
ฟังทุกวันเอาไว้ร้องเพลงร้องคาราโอเกะนิดๆได้
เพราะเอาไว้ test เอาไว้ทดลองเสียงให้ลูกค้า
<laughs> ไอ้ลูกค้านะครับก็ก็แวะเวียนกันเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ วันนี้มีมีโอกาสเวลาว่างๆก็เลยมาอ่าอัปเดตนะอัปเดตตัวลำโพงกันนะครับผมก็ไม่ได้วันนี้ไม่ได้ลองนะก็แค่มามา ชมเยี่ยมชมนะครับผมมีหลากหลายตัว แล้วแต่ว่า
ก็สินค้าใหม่ๆก็ตอนนี้ก็กำลัง ลายผลิตมันก็จะมีออกมาเรื่อยๆจะมีออกมาเรื่อยๆ
ครับ ก็เขาเรียกอะไร ลำโพงก็ มันก็มีหลายหลายแบบ
ตัวนี้จะเป็นทรงมอนิเตอร์
ทรงมอนิเตอร์
ครับ อี ดี หนึ่งสองสี่ศูนย์ เอ็ม อี ดี หนึ่งห้าห้าศูนย์ เอ็ม ทรงมอนิเตอร์ก็สำหรับ
ทรงมอนิเตอร์
อ่า
อ๋อแบบว่าเอามาตั้งตั้งอย่างนี้ก็ได้หรือว่าไปนอนอย่างนี้ก็ได้
อ่าเนี่ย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  อ่าใส่ทำเป็น front ได้อะไรได้แต่แต่ขนาดมันก็จะเป็นสิบสองนิ้ว
ทำเป็น front ได้ สิบสองนิ้ว
ใช่เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้ก็เรียกมอนิเตอร์
อ๋อ
อ่าอันนี้สิบสองนิ้ว
สิบสองนิ้ว
อ่าอันนี้สิบห้านิ้ว
อันนี้สิบห้านิ้ว
อ่าเนี่ยเป็นมอนิเตอร์หน้าเวทีสำหรับนักร้อง
สิบสองสิบสองนิ้วสิบห้านิ้ว
อ่าเนี่ย
สมมุติว่าเวทีใหญ่ๆสิบห้า
ก็เขาก็ใช้ตัวนี้สุดแท้แต่สิบห้า สิบสอง สิบสองก็คมสิบห้ามันก็จะกว้าง
อ๋อ
อ่าวันนี้บางคนเขาก็เอา อ่าดัมออก มอนิเตอร์เขาก็ต้องใช้สิบห้า
ครับ
อ่าบางทีสิบสองเขาก็เอาไปทำเสียงร้อง
อ๋อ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 
ก็สุดแท้แต่งานนะบางคนเขาก็ไม่ชอบใจบางคนเขาชอบเล็ก
อ่า
สุดแท้แต่
สุดแท้แต่
อ่าก็ใส่เสาได้อ่า
ลูกค้า อ๋อใส่เสา
อันนี้ก็เรียกตู้หุ้มพรม
ตู้หุ้มพรม
อ่าหุ้มพรม อย่างนี้ก็เรียก
มันมันทำให้ให้เขาเรียกอะไรคุณภาพเสียงดีขึ้นไหมหรือว่า เพิ่มความสวยงาม
ก็บางคนเขาก็กันรอยอ่าถลอกขีดข่วน
อ๋อ
บางทีหุ้มพรมเนี่ย อ่าบางทีมันก็ช่วยซับเสียงอะไรอะไรพวกเนี้ย
ครับ
แต่แต่มันไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันชอบซับฝุ่น
ฝุ่นแน่นอนซับแน่นอน
แล้วก็ถ้าเกิดฝนตกฝนตกอะไรพวกเนี้ยมันก็จะซับน้ำ
ความชื้น อ๋อ แน่มาแน่นอนอะไรเงี้ยอ๋อแล้วแต่ก็คือ
มันก็จะ
เลือกใช้งานให้มันถูกถูกต้องคุณสมบัติรู้ว่าตัวลำโพงเนี้ยมันเป็นแบบนี้
ครับ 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 ครับ
เราก็ควรที่จะเอ่อให้การดูแลบำรุงรักษาให้มันถูกวิธี
ใช่ใช่ อ่า
อย่างเช่น <laughs> รถพวกรถยนต์เปิดประทุงประทุนอะไรเงี้ยมาขี่บ้านเรานี่ก็คง <laughs> รับอากาศแบบสุดๆเลยนะ
ใช่
นะ สิบห้า สิบสอง
ห้า สอง
สิบสองเสียงใส
อ่า
สิบห้าก็จะ
อ่าเสียงกว้าง
กว้างกว้างขึ้น
ครับ
สำหรับเวทีใหญ่ๆ
สิบสิบสองก็จะได้คม
อ
คมชัดื
ม
สิบห้าก็จะติดโลขึ้นมานิดนึง
ครับ
ก็หน้ากว้างกว่า
ไม่ใช่บอกว่ามันไม่ดีนะ ที่ที่ที่เราคุยกันนะนะ
มันดีหมดฮะ
มันดีหมดบท
มันขึ้นอยู่กับเราจะใช้งาน
ครับ เดี๋ยวจะหาว่า
เพราะบางทีเนี่ยสมมติ เป็นเวทีคอมเล็กๆนะฮะเราใช้สิบสอง
ครับ
สิบห้ามันก็ใหญ่เพราะว่าเวทีมันเล็ก
อ่า ครับ
มันก็จะไปบังนักร้อง
โอ้
ก็มาใช้แปดนิ้ว
ครับ
อ่าแปดนิ้วคู่แปดนิ้วเดี่ยวก็สุดแท้แต่
อืม
ที่จะใช้
แต่ถ้าเป็นเวทีใหญ่ๆ
อ่าถ้าเวทีใหญ่มันฟ้างนี่
ให้มันสมดุลกันว่างั้นเถอะ
อ่าก็ใช้แต่แต่บางคนเขาก็ใช้แปดนิ้วแต่เขาใช้หลายตู้
อ๋อ
อ่าใช้หลายๆตู้เรียง
ครับ
ทีเนี้ย แปดนิ้วเนี่ยมัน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 ก็ได้คมแล้วก็พุ่ง
คมพุ่ง
อ่าชัดเจน
มันก็เป็นทรงแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม
นั่นก็เนี่ยแปดนิ้วที่ให้ดูให้พี่ก็เออเนี่ย
อ๋อ ตัวนู้น ตัวยาวนะ
ใช่
อ๋อ โอเค โอเค
มันมันเป็นอเนกประสงค์
อันนี้ประสงค์ เลือกใช้งานให้มัน
ตัวตัว ใช่
ทางที่ดีผมว่าควรที่จะมาคุยกับ เฮียดีกว่าเนาะ
อ่ะ
ว่าจะได้แบบว่าจะได้รู้ว่า
ก็ก็ได้นะมาก็อ่าไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันมาลองฟังเสียงมาลองคุยกันอะไรอะไรพวกนี้
พูดคุย อ่าฮะ ครับ
แลกเปลี่ยน
ได้เปลี่ยนความรู้
อะไร
ดูให้มันถูกจริตของเรา
ครับ
ประมาณนั้น
งบประมาณมันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณพวกนี้
ถ้าตัวตัวแปดนิ้วมันก็ถูกหน่อย
แปดนิ้วคู่หนึ่งหมื่นเจ็ด
ใช่ไหม หมื่นเจ็ด ตัวนี้สิบห้าไอ้สิบสอง
ไอ้นี่มันคู่หนึ่งหมื่นห้าห้า
หมื่นห้าห้า
อ่าไอ้ตัวนี้มันคู่หนึ่งหมื่นหกหมื่นหกห้า
อืม ดูงบ
ครับ
ดูงบด้วย ดูลักษณะการใช้งานด้วย
อ่าตามงบ ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าตัวใหญ่ไปเวทีก็ บัง
มันมันขึ้นอยู่กับใช้งานนะก็อย่างที่บอกละเวทีคอมเล็กๆเนี่ยเราไปใช้อย่างนี้มันก็ไปบัง
ครับ ครับ ดูแบบดู
บังภูมิทัศน์แต่ถ้าใช้ใช้แปดนิ้วเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะถ้าสมมติว่าเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
อ่าเป็นเวทีเล็กเนี่ยถ้าเราไปใช้ของใหญ่
ของใหญ่มันก็
เออมันก็ไม่สมดุลไง
เออ
ใช่ไหม เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราใช้ตัวนี้
ครับ อ่าเนี่ยครับ อ่า มันก็จะดูแบบว่า
เอ้าเวทีเล็กนี่
ดู slim slim ดูแบบ
เนี่ยถ้าเราใช้ตัวนี้
ครับ
เห็นอ่ะ อ่ะเวทีเล็กไงก็กำลังดี
อ่าดูแบบนั่นเลยเนาะ
อ่าเห็นอ่ะ มันก็กำลังดี
ดูแบบ แบบว่า
เอ้ามันมันมันเพราะว่าเออเวทีเราเล็กนี่อ่าไอ้ตัวนี้เสียงมันก็จะขึ้น
ปลายเวทีมองแบบ อืม ครับ
ดัง ดังชัดเจน
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับผม
ครับ มันก็สุดแท้แต่มันก็มีหลากหลายให้เลือก
หลากหลายแบบ
ไม่เลือก
ก็แวะเวียนกันเข้ามานะครับผมครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆให้กับ เอฟ ซี ทุกคนจะได้แบบว่า มาดูสินค้าหลากหลายแบบหลากหลายแบรนด์ให้ ทุกคนได้เลือกตัดสินใจเองนะครับ ว่าจะชอบแบบไหนจะถูก จริตแบบไหนยังไงก็มาลองกันฟังกันนะครับ
มาครับมาครับยินดีต้อนรับครับ
ครับสวัสดีครับผม